นี่คืออาวุธของป้าออค่ะ เพื่อกำจัดสาบเสือเพื่อลูกค่ะ นี่คือลูกผลค่ะที่ป้าออต้องการ เมื่อไรเขาโตเต็มที่ก็จะร่วงลงนะคะ แต่สาบเสือมันรกมากค่ะ ป้าออจึงต้องกำจัดสาบเสือเพื่อลูกนะคะ เพื่อเก็บลูกได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็เริ่มปฏิบัติการสิคะ ให้หมดสิ้นซากไปเลยค่ะ แต่ขณะที่ฝันนั้นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นสาบเสือหอมหอมค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะค่ะ แล้วก็นี่คือลูกของมันที่กำลังใกล้จะแก่จัดนะคะ ก็ไม่นานก็ลูกเล็กลูกน้อยก็จะตามมาอีกนะคะ เราจึงต้องกำจัดสาบเสือเพื่อลูกของเขาค่ะ ก็ชมกันเพลินๆนะคะ นี่คือมะม่วงหิมพานต์พันธุ์ เอ็ม สองสาม นะคะ ดกดีค่ะ ขอสวัสดี ขอสวัสดี ขอให้มีความสุขค่ะ กำจัดมันเลยสาบเสือให้หายสิ้นซาก